คนที่มีความสุข ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่าง หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าเลยครับ อี พี ที่ยี่สิบสามครับ มาชุดใหม่ๆสวยงามยามเช้าเช้าเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ สามร้อยบาทจัดไปครับ รายการที่สองครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นยันครับ เหรียญหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังปั๊มตายางด้วยครับ น่าจะเป็นสมเด็จร้อยปีครับ รายการที่ห้าครับ เป็นหลวงพ่อทวดครับ เนื้อผงครับ วัดช้างให้ครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อขาวขาวเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รูปหัวใจครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่เจ็ดครับ น่าจะเป็นพระกุครับ หลวงพ่อเงินครับ เนื้อดินเก่าครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญจอบครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครับหลังยันครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระร่วงเนื้อชินตะกั่วครับพิมพ์สองหน้าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ พระร่วงเนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อปานครับ อนามัยชั้นหนึ่ง อำเภอบางบ่อหลังยันครับ เหรียญหลวงพ่อปานครับ จังหวัดสมุทรปราการครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นแน่นนุ่มๆเลยครับ มันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนครับ หล่อโบราณพิมพ์หน้าลิงครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระยอดธงหล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาหลังยันเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อมันมันเก่าๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ หลังกระดานครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ มันๆเลยครับ เนื้อแตกลายงาเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมครับ ด้านหลังฝังตะกรุดครับ ฝังผ้าจีวรครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ จังหวัดระยองครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นพระคงลำพูนครับ น่าจะเป็นเนื้อผงครับ เนื้อมันมันเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ ด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ สวยสวยเก่าเก่าเลยครับ ปั๊มหมึกรูปเจดีย์ครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญที่ระลึกคุณพ่อวัดคุ้งกฐินครับ พศสองสี่หกสามครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ อุดกิ่งด้านข้างครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับ เนื้อชินเงินครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ มีสององค์ครับ มาเป็นคู่ครับ พิจิตรเม็ดข้าวเม่าเกตคดครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับ เล็กดีรถโตครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงครับ มันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยสวยเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ มันมันเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อแน่นแน่นนุ่มนุ่มนวลนวลเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระกิ่งครับ หล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ ตอกโค้ดดอกจันครับ มีหมายเลขนัมเบอร์ด้วยครับสี่เก้าหกครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยครับ หลังยันครับวัดตะโกอำเภอภาชี จังหวัดอยุธยาครับ เหรียญสวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระกิ่งครับ พระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับเนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามสิบสามครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับสามร้อยบาทครับ สามร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแน่นแน่นนุ่มๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษครับ หลังยันครับ ยี่สิบห้าศตวรรษครับเนื้อเปียกทองคำครับ หน้ากากเงินครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ ด้านหลังจานยันครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณครับกันพูดผีปีศาจครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระพุทธชินราชครับ หล่อโบราณเก่าครับ น่าจะแกะออกจากกรอบทองกรอบเงินครับ เลี่ยมเก่าครับ เนื้อทองคำหรือเปล่าครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ก้นอุครับ น่าจะเป็นวัดห้วยเขนครับ พิมพ์วัดห้วยเขนครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระปิดตา เนื้อเมฆพัดครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาน่าศรัทธาครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ก้นกึ่งครับ เปียกทองคำครับ ด้านหลังตัวอครับน่าจะเป็นออำเภอครับ เนื้อสวยๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จครับลงรักเก่าครับ สมเด็จหูไหครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ พุทธศิลป์ครับงดงามอลังการงานสร้างเลยครับ สมเด็จหูไหครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับเนื้อมันๆเลยครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ เล็กดีรสโตครับ ปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักเก่าเนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เลี่ยมก่อเปิดหน้าเปิดหลังครับ เนื้อแน่นแน่นนุ่มๆ เก่าๆค่ำๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสามร้อยบาทจัดไปครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับพิเศษครับ สวยจวดๆไปเลยครับไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จเก่าครับ เนื้อแน่นๆนุ่มๆเลยครับ รายการที่สองครับเป็นพระหลวงพ่อปานเนื้อดินครับ ด้านบนอุดผงด้วยครับ หลวงพ่อปานเนื้อดินครับ หลวงพ่อปานทรงปากัดครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ หลังยันครับ สวยสวยเก่าเก่าเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นรูปหล่อ ปั๊มครับหลวงพ่อเขียนครับ เลี่ยมกรอบเงินครับปีสองพันห้าร้อยสิบหกครับ เนื้อเก่าๆเลยครับเนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่ห้าครับเป็นเขี้ยวเสือแกะเป็นรูปเสือครับ เก่าๆเลยครับ เขี้ยวเสือมหาอำนาจครับ มันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นเหรียญหลวงปู่รอดครับวัดทุ่งศรีเมืองครับหลังยันครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่แปดครับ เป็น ปั๊มเตารีด หลวงพ่อทวดครับหลัง นางกวักครับ กรอบเดิมจากวัดครับสวยๆเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนครับ เลี่ยมหน้าเก่าครับ หลังยันห้าครับ เหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนครับวัดดอยแม่ปังครับ จังหวัดเชียงใหม่เจ้า รายการที่เก้าครับ เป็นหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อออกชินเงินเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ ท่ามะปางหรือเปล่าครับ สวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาหูไหครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ สมเด็จนางพญาหูไหครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ น่าจะเป็นปกโพครับ มีคราบกุเลยครับ เนื้อชินตะกั่วครับ สวยสวยงามงามเก่าเก่าเลยครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ มีค่าประหลอดด้วยครับ สวยสวยเก่าเก่าเดิมเดิมเลยครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ อุดกิ่งครับ ก้นวงเดือนครับ ต่อโค้ดวจครับ ด้านหลังครับ สวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นคุณประหลัดครับ หล่อโบราณเก่าครับ พุน้อย เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ คุณประหลัด มีสองตัวครับ คุณประหลัดมหาเสน่ห์ครับ มหาโชค มหาลาภครับ เมตตาค้าขายครับ รายการที่สิบหกครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นครับ หลังยันครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ ด้านหลังจานยันครับ สวยสวยคมคมเก่าเก่าเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นมีดหมอครับ จานอักขระเลขยันนะครับ มีดหมอวัดทุ่งน้อยครับ ด้ามไม้งิ้วดำครับ เนื้อสามกษัตริย์ครับ ปอกลัดสามกษัตริย์ครับ ทองนาคเงินครับ ไม้งิ้วดำครับ มีดหมอ ไม้งิ้วดำเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ มีสองเล่มครับ เล่มที่สองครับ น่าจะเป็นพรมสีหน้าครับ มีดหมอพรมสีหน้าเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ จานอักขระเลขยันต์ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ